สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เมื่อวันที่ 25 เดือนมีนาคม 2564 นะคะ ซึ่งช่วงนั้นยังไม่มีการระบาดนะคะของโรคโควิด -19 ค่ะ ตัวเราเองก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปที่ตลาดนัดอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งเป็นตลาดนัดที่แบบมันกว้างนะคะ ใหญ่โตมากนะคะ แล้วตัวเราเองก็ได้เห็นกิจกรรมดีๆค่ะ ที่เกิดขึ้นณตลาดนัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างสีสันให้กับตลาดนัดแห่งนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะคะว่ากิจกรรมที่เราพูดถึงนั้นนะมันคือกิจกรรมอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะกิจกรรมที่พูดถึงก็คือการออกหน่วยมาให้บริการตัดผมฟรีนั่นเองค่ะ
มาครับยาวแล้วครับยาวแล้วครับมาครับ
เอาไหมเอาไหม เอาไม่ตัด
ไหนๆก็จะถ่ายแล้วครับตัดผมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่ตัด อันนี้เฉพาะผู้ชายใช่ไหมผู้หญิงตัดไหม
อันนี้เป็นซอง
เฉพาะผู้ชายครับ
เอาเหรอ
นี่เฉพาะผู้ชายครับ
มีลูกค้า คนนี้
ครับ
ประมาณกี่คนนะเพิ่งเข้ามา
10 กว่าคนเองครับ
10 กว่าคน
ตัดได้นะครับ
สวยฝ่ายชายอย่างเดียวผู้หญิงเขาไม่ตัดตัดแต่ผู้ชาย นั่นไดผมให้ด้วย ผู้ชายก็ไดผมได้เนาะ
ครับ ตัดผมมาพี่มาแถข้าง
อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนครับ
เท่าไหร่ครับ ไม่เสียสักตังค์ครับฟรีครับ
ร้านถ้าไปตัดที่ร้านร้านอยู่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่พานทองครับ
พานทองใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมเราต้องออกมาตัดฟรีอย่างเงี้ยหรือว่าอันนี้เป็นลูกศิษย์หรือว่า
อ๋อ
นี่ครับลูกศิษย์อาจาร
อ๋อลูกศิษย์
ย์ออสครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้ลูกศิษย์มาฝึกเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เออดีครับเป็นการทำบุญ
ครับ
ทำบุญอีกแบบ
อันนี้ลูกศิษย์ใกล้จบยังคะเนี่ย
นะฮะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
อันนี้ นี่ลูกศิษย์นะนี่ลูกศิษย์นะ
จะสำเร็จแล้ว
<laughs> ใกล้สำเร็จแล้ว
เบาไม่ได้
อันนี้เรียนนานหรือยังคะ ยังค่ะ เพิ่งเข้าเหรอคะอ๋อเนี่ยได้
ก็ดูเพิ่งเข้าดูอาจารย์คุมตลอดนะ
ดูอาจารย์
ไม่เป็นไรนะ
อันนี้อาจารย์ช่วยดูเนาะสวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเพราะมีอาจารย์ดูกำกับอีกทีหนึ่งสบายมาก
ดู
เก็บงานครับ
เก็บงาน สุดยอด
ไม่ปล่อยไป
ดีมากๆเลย
ครับผม
อยู่พานทอง
มาทุกอาทิตย์หรือเปล่าอาจารย์
เพิ่งมาครับ เพราะว่าตั้งแต่โควิด
เพิ่งมา
เป็นปีแล้วไม่ได้มา
อ๋อเป็นปีไม่ได้มาอ๋อแสดงว่าก่อนหน้านู้นก็คือมาประจำอยู่
ใช่มาครับ
ครับผม
นักเรียนในโรงเรียนของอาจารย์กี่คนคะตอนนี้
ใช่ครับมีเนี่ยครับที่
อ๋อมาเรื่อยๆหลักสูตรนี้นานแค่ไหนคะ เดือนเดียว อืม
ครับไป
เสียค่าเรียนเท่าไหร่คะต่อคน
ค่าเรียน10,000
10,000ใน1 เดือนได้
เปิดร้านได้เลย ก็คือถ้าผ่านก็คือเปิดร้านได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้หลักสูตรผมชายอย่างเดียวเนาะไม่มีผมหญิง
ครับไป ครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ขอให้รุ่งเรืองขอให้เจริญรุ่งเรืองลูกศิษย์เข้าเยอะๆลูกศิษย์ก็ขอให้เก่งๆนะคะค่ะ
และนี่ก็คือเป็นคลิปดีๆที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะคะให้ได้ชมกันนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยของเราและพวกเราทุกคนจะช่วยกันนะคะสกัดกั้นป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ และเมื่อเวลานั้นมาถึงนะคะเราก็คงจะได้เดินเที่ยวเดินชมตลาดนัดอย่างสบายใจและได้เห็นกิจกรรมดีๆโดยเฉพาะกิจกรรมตัดผมฟรีทุกครั้งที่เราได้ไปเดินตลาดนัดนะคะขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีค่ะ